นัดเราหรือเปล่า เปิดด้วยเพลงนี้ก็แล้วกัน วันนี้แจ้งเตือน อุ้ยจริงไหมอ่ะ ไม่อยากจะเชื่อเลย จริงเหรอคะ เขาแจ้งเตือนให้เราแล้วเหรอ ไม่อยากจะเชื่อเลยอะ ทุกคนสวัสดี จริง เออ ในที่สุด อุ้ยขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ แจ้งเตือนแล้ว อุ้ยดีใจอะ เตือนปุ๊บมาปั๊บ อืม แจ้งแล้วเห็นไหมล่ะ ในที่สุดเขาก็อภัยให้เรา วันนี้แต่งตัวเหมือนสาวบ้านไร่เลยอะพอเห็นแค่ข้างบนอะแล้วพอมัดผมแบบรวบครึ่งหัวแบบเนี้ยมันเหมือนแบบ สาวแบบลูกเจ้าของไร่ที่เชียงใหม่แห่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ใส่คอนแทคเลนส์นะเหมือนพี่บุ๊กจัดเธอ วันนี้ไปถ่ายรายการมาสนุกมากชอบอะไรแบบหัวเราะอะไรเท่าไหร่อะค่ะ ส่วนมากไปยืนหัวเราะเขาคนอื่น มากกว่า เหมือนแบบ เราจริงๆเราไปเป็น ค่ะไม่ใช่ภาพยนตร์มันจะยาวขนาดนั้นได้ไงภาพยนตร์ยังมีแค่ชั่วโมงเดียวเลยค่ะอันนี้ตั้งยี่สิบนาทีนะคะยาวกว่าหนังสั้นของมิสแกรนด์อีก ใช่ไหมคะ อะไรอะวันนั้นที่ใส่ชุดไปรับรางวัลสายเสื้อถูจนแดงเจ็บไหมเจ็บมาก เจ็บมากแบบ คือมันเจ็บเพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นกระดูก กระดูกมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมแล้วไอ้ชุดอะมันแข็งมากมันไม่ใช่ผ้าแต่มันเป็น เขาทำมาจากขยะนะคะชุดนั้นอะชุดนั้นทำมาจากเศษขยะ จำนวนมากรวมๆกันแล้วมันแข็งมากมันแบบ ไม่รู้จะเปรียบเทียบกับอะไรแต่มันคือแบบพลาสติกแท่งแข็งๆแล้วพอมันรัดพาดผ่านกระดูกเราอย่างเงี้ยแล้วพอมันล้างอะมันแบบคือมันปวด ไม่ใช่แค่แดงแต่มันปวดกระดูกเลยอะ ใครเข้ามาแล้วช่วยกันแชร์หน่อยนะขอบคุณนะคะที่ช่วยกันแชร์ พี่บุ๊กจะมีหลานให้แม่ไหมคะไม่น่ามีนะไม่ได้อยากให้มีอ่ะเอาจริง ไม่ได้อยากแบบ บอกไม่ถูกเหมือนกันตอนนี้ก็ยังคิดไม่ออกว่าจะเอาไงดีว่า ไม่ได้อยากให้ผสมแล้วก็มีลูกเพราะรู้สึกว่ามันจะต้องวุ่นวายกับการไปหาหมอการคลอดเลยแล้วเราไม่ได้พร้อมกับอะไรแบบนั้น I was born to love you, to love you with all my heart. ทุกคนเลิกงานกันแล้วทำอะไรกันอยู่น่ะ So I want พี่เมย์ขอกำลังใจหน่อยค่ะแมวข่วนพรุ่งนี้จะต้องไปฉีดวัคซีนกลัวเจ็บไม่มีอะไรต้องน่ากลัวนะคะทำใจดีสู้เสือเข้าไว้ สุดท้ายมันก็จะเจ็บนั่นแหละแต่ว่าทนได้ไม่ตายหรอกนะจุ๊บๆ <laughs> มีคนบอกว่าเอ้ยมีนาผมยาวถึงเลยกลางหลังแล้วสวยมากมีนาผมยาวไวมากผมปลอมนะคะทุกคนไม่ใช่ผมจริงอันนี้ ผมจริงมีแค่นี้ประมาณนี้ นะคะอันนี้ผมปลอม วันนี้สวยจังวันนี้ไปถ่ายรายการมาใช้ช่างแต่งหน้าก็เลยดูสวยนิดนึงนะ จะดูสวยนิดหน่อยเพราะว่าใช้ช่างแต่งหน้าค่ะวันนี้ <laughs> ทำไมวันนี้สวยแปลกๆ เอ้าตกลงสวยหรือแปลกคะ สวยหรือแปลกคะถ้าสวยมันมันไม่แปลกนะคะ วันรายการอะไรวันนี้ไปถ่ายรายการสี่ต่อสี่ Family Game มานะคะทุกคน รายการที่คราวที่แล้วพี่ฟ้าชาลอตอุ้มแล้วก็เทียไปถ่ายมานะวันนี้หนูไปถ่ายมา สนุกมากสนุกมาก Hey บุ๊ก Hey บุ๊ก on เมื่อไหร่ on เดือนหน้านะทุกคน สนุกสนุกสนุก พี่บุ๊กเดินมาแล้วแต่ว่าไม่ได้เดินมาหาเราเดินไปหยุด มองอาหารอยู่ รอดูครับสนุกค่ะสนุกค่ะ วันนี้ที่ถ่ายนะเป็นสองทีม ชื่อทีม ร้ายขำๆกับไอต้าวายร้าย <laughs> เราอยู่ทีมร้ายขำๆ อยากเห็นพี่บุ๊กรอก่อนรอก่อน พี่บุ๊กพี่บุ๊กพี่บุ๊กมานี่มา มานี่มาโอ้เดินมาเลยอะฉลาดมากเอาอย่าหยุดสิคะอย่าหยุดกลางทาง แก้มแก้มเออตอนนี้อ้วนขึ้นแล้วนะรู้ยัง หน้าคือแบบเอิบอิ่มเต็มมากกินข้าวเยอะมาก น้องชาบอกให้ทำแฟนกันวันเดย์อีกอย่ามาอ้างน้องชานะคะพวกคุณนั่นแหละตัวดีเลยค่ะที่อยากให้ทำ มีคนพูดแทนใจหน่อยละหยิบยกขึ้นมากล่าวอ้างเลยนะคะ ดิฉันรู้ว่าคุณนั่นแหละ ที่อยากดูกันมากยิ่งกว่าน้องชาย เดี๋ยวแม่แหม่มสั่งลดเป็นไปได้ พอผอมนะก็จะบอกว่า อุ๊ย กินข้าวมั้งเถอะผอมเหลือแต่ไส้แล้ว แต่ถ้าอ้วนขึ้นเขาจะเอาละ โหยขาใหญ่มากดูขาตัวเองสิมันใหญ่ยังกับท่อนซุงแล้วหัดลดซะบ้างนี่เขาจะเป็นอย่างนี้ เขาจะเป็นอย่างนี้เขาพูดพูดอย่างนี้เลย โอ้ยขายังกับท่อนซุงแน่เขาจะพูดอย่างนี้เลยนะคะถ้าอ้วน แต่ถ้าผอมเขาก็เขาก็จะบ่นอยู่ดีเขาเขาไม่มีแบบว่าพึงพอใจไม่มี ถ้าผอมเขาก็ โอ้ย กินข้าวบ้างหรือเปล่าผอมเหลือแต่ไส้หมดแล้วเขาจะพูดอย่างเงี้ยลองมองดูขาตัวเอง <laughs> นึกภาพออกโอ้เขาเขาจะพูดแบบใส่ acting ใส่ feeling แบบมากๆเลยค่ะคือพูดออกมาทีนึกว่าขาตัวเอง เท่าขาหมูเยอรมันแล้วอย่างนั้นอะคือน้ำเสียงแล้วก็สีหน้าเขามันดูน่าสยดสยองมากสำหรับต้นขาเราอะไรเงี้ย ซึ่งเราเป็นคนที่ถ้าผอมจะลงต้นขาก่อน แล้วก็ต้นแขน เขินไหมคะตอนแฟนๆหนูอะไรอะ เขินไหมคะตอนพี่แฟนหนูสวยไหมเขินมาก <laughs> ไม่คิดเลยว่าจะหันพูดแบบนั้นกับ คนอื่นๆ <laughs> ไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อน <laughs> ในชีวิตไม่เคยมีใครมาทำอะไรแบบนี้ใส่เรามาก่อนเลยค่ะ ไปออกกับพี่อุ้มไปออกอะไรอะ ออกอะไรนะ ไปออกกับพี่อุ้มคืออะไร อ๋อออกกำลังกายหรือเปล่า ขอคิดดูก่อน คือ passion มันยังไม่มาสำหรับการออกกำลังกายผ่านมาห้าปีแล้ว passion ไม่มาสักทีกับการออกกำลังกาย ไม่ออกอีกเลยแม้แต่ครั้งเดียวก็ไม่มีแม้แต่วันเดียวแม้แต่เดินบนลู่วิ่งก็ไม่เคย ในใจมีคิดนะว่า อาจจะใกล้ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องกลับไปออกแต่ก็ยังไม่ได้เกิดขึ้นจริงแค่เป็นความคิดเสี้ยววินาทีเท่านั้น ทั้งตัวและใจ รายการออนวันไหนคะลูกมีนออนเดือนหน้าน่าจะเป็นวันที่สิบสี่นะคะทุกคน สนุกมากและทีมฝั่งตรงข้ามก็คือร้ายจริง ร้ายแบบแก่ประสบการณ์ซะด้วย <laughs> ออกเอาสุขภาพจ้าเดี๋ยวจะลองดูสักตั้ง ไปกินหมูกระทะดีกว่าค่ะโอ้ยกินเกือบจะกินทุกอาทิตย์ค่ะหมูกระทะชาบู และ กินทุกวันเอางี้ดีกว่าของอ้วนอะกินทุกวันและกินดึกด้วยแค่ตอนกินไม่ได้มาถ่ายรายงานให้ทุกคนดูเท่านั้นเอง แต่ถ้าทุกคนเห็นทั้งหมดที่หนูกินเข้าไปในแต่ละวันแล้วก็ ทุกคนจะอึ้ง จะอึ้งเลย เยอะจริงๆนะคะไม่ใช่แอปพูด ช่วงนี้ติดซีรีส์เรื่องไหนไหมคะเอ่อ Love Lovely Lovely Runner Lovely Runner อืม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  โอ้ โห มีนเราต้องการวิดีโอมวยฮะ วิดีโอมวยคืออะไร พี่มีนดู เอ็ม วี ลิซ่าพร้อมกันดูพูดแล้วพี่มีนพรุ่งนี้ดู M เอ็ม วี ลิซ่าพร้อมกันต้องพร้อมกันด้วยเหรอ <laughs> จ่ายไฟยังยังเลยอะโอ้ยไม่เดือนหนึ่งมันผ่านไปไวขนาดนี้คะถึงเวลาที่ต้องจ่ายค่าไฟอีกแล้วเหรอเนี่ย ไม่ไหวอะ อืมพร้อมปั่นวิวโห อย่าลืมปั่นให้เราบ้างนะ ปั่นวิวให้เราบ้างนะ แฟนมีตภูเก็ตเมื่อไหร่คะ อันเนี้ยมันจะไม่ใช่แฟนมีตนะคะทุกคน มันคือทริปที่เราจะไปเที่ยวด้วยกันสามวันสองคืน มันไม่ใช่แบบว่าเจอกันในงานแล้วก็แยกย้าย แต่เราจะไปเที่ยว ด้วยกันสามวัน มีขายบัตรทั้งหมดยี่สิบคนเท่านั้นนะ สามวันสองคืน ราคาทั้งหมดรวมทั้งตั๋วเครื่องบินที่พักกินเที่ยวอะไรเรียบร้อยหมดทุกอย่างเสร็จสรรพแล้วคือคุ้มมาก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 เลย ใครมีตังค์อย่าลืมรอตอนขายบัตรด้วยนะคะ รีบมาเอฟบัตรกันด้วย อยากไปเที่ยวด้วย เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยที่จะแบบ ไปเที่ยวกับแฟนคลับ สามวันสองคืน ไม่เคยคิดเลยว่ามันจะเกิดขึ้นนะคะ <laughs> บัตรขายวันไหนยังยังไม่ชัวร์นะว่าจะขายวันไหน แต่ว่าเดินทางยี่สิบห้ากับยี่สิบเจ็ดเดือนหน้า เตรียมพร้อมลางานได้เลยใครที่อยากไป ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบเดือนไม่น่ามีค่ะพี่ เสียใจอะ <laughs> บัตรหนึ่งหมื่นหนึ่งพันไหมพี่มีนใช่ ราคาอยู่ประมาณหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทนะทุกคน ถูกมากนะ แค่เครื่องบินไปกับภูเก็ตอะก็เกินครึ่งแล้วอะ ไหนจะค่าโรงแรมอีกใช่ไหมล่ะ ค่ากินค่าเที่ยวต่างๆ โคตรคุ้มอะอันนี้คุ้มมากจริง คนที่ได้กำไรไปเต็มๆก็คือพวกคุณนะคะงานนี้ พร้อมมากเจอกันนั่นแน่ ไหนมีใครมั่นใจว่าจะไปแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปได้ ขอขอดูให้ชื่นใจหน่อยเร็วพิมพ์มาบอกหน่อย ช่วงเวลาเหล่านั้นมันช่างสวย กี่คำถามไปค่ะ ถ้ากดทันเฮ้ยทุกคนต้องรีบนะ มันได้แค่ยี่สิบคนเท่านั้น ถ้าพาเพื่อนมาคนหนึ่งได้ยิ่งดี เพราะว่าจะได้เป็นคู่นอนกันที่แบบคู่นอนที่เราสบายใจที่จะนอนด้วย วันไหนคะ วันที่ยี่สิบห้าเดือนหน้านะคะทุกคน กลัวกดไม่ทันมาก ต้องทันต้องทัน นี่เชื่อว่าทันทุกคนทำได้ เดี๋ยวถ้ารู้วันที่จะขายบัตรและจะรีบมาส่งข่าวก่อน ทุกคนจะได้ตั้งนาฬิกาปลุกรอโอเคไหม เราต้องเชื่อก่อนว่าเราทำได้ ชาไม่ไปด้วยเหรอ อันนี้มันเป็นทริปแบบว่าของมีนเบฟครับ